การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกของสาวทีมชาติไทยนัดแรก สัปดาห์ที่ สาม สาวไทยทีมอันดับ สิบสี่ ของโลกทำผลงานยอดเยี่ยมเอาชนะเกาหลีใต้ทีมอันดับ สิบเก้า ของโลก ซึ่งยังคงชนะไม่เป็น และยังแพ้เป็นเกมที่ เก้า ติดต่อกัน ซึ่งสาวไทยเอาชนะไป สาม เซตรวด ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด เก็บเพิ่ม สาม คะแนนเป็น สิบห้า คะแนน ยังรั้งอันดับที่ แปด ในตารางต่อไป โดยในนัดนี้ไทยส่ง หก คนแรกประกอบด้วยบอมบิ๋มชัชชุอรโมกศรี เพียวอัชรพรคงยศ เตยหัตยาบำรุงสุข บีม พิมพิชยากกรำ ผู้พรพันธ์เกิดปราด เดียจรัสพรบรรดาศักดิ์ และแป้นปิยนุชแป้นน้อย ตัวรับอิสระ ซึ่งในนัดนี้หลังจบเกมการแข่งขัน บุ๋มบิ๋มทำคะแนนสูงสุดให้ไทยที่ สิบสี่ คะแนน จากการตบ แปด คะแนน ในขณะที่เพียวทำไป สิบสาม คะแนน และบีม สิบเอ็ด คะแนน และสถานการณ์ในตอนนี้ล่าสุด ในส่วนที่มีผลคะแนนต่อสาวไทยเป็นอย่างมากก็คือ อิตาลีเอาชนะโปแลนด์ไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต ทำให้โปแลนด์ไม่มีคะแนนเพิ่ม ซึ่งโปแลนด์ตอนนี้ตามสาวไทยอยู่ที่ สี่ แต้ม ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับสาวไทยนะครับ ในส่วนคู่อื่นที่มีผลพลิกล็อกก็คือ ญี่ปุ่นพ่ายเป็นเกมแรกต่อเนเธอร์แลนด์ สองต่อสาม เซต ซึ่งไม่มีผลคะแนนต่อทีมสาวไทย รวมทั้งคู่ของสหรัฐกับเบลเยียมอีกด้วย ในส่วนความคิดเห็นแฟนต่างชาติ หลังจากที่สาวไทยโชว์ฟอร์มเก่งนัดชนะเกาหลีใต้ได้ สาม เซตรวด พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันครับ วันนี้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยทำได้ดีมาก หลังจากที่ผู้เล่นตัวหลักที่ติดเชื้อโควิดฟื้นตัวทำให้ศักยภาพเกมรุกและเกมรับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะเจ้าชูออน วันนี้เธอโดดเด่นมาก อีกทั้งยังทำคะแนนได้หลายบล็อก แต่โดยรวมวันนี้ทุกคนทำได้ดีมาก รักทุกคน ความคิดเห็นถัดไปครับ คุณรู้แล้วหรือยัง ว่าเสน่ห์และความสุดยอดของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ที่ปฏิเสธไม่ได้อย่างแน่นอนว่าเป็นยังไง อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า ทีมไทยได้บล็อกกลางหัตถยากลับมา พวกสไปเกอร์สามารถทำงานตามหน้าที่ได้อย่างอิสระ การโจมตีมาจากแทบทุกที่ พวกเขาไม่เพียงแต่เก่งในเรื่องหลักแหลม แต่ยังป้องกันได้ดีอีกด้วย เซตเตอร์ก็ยังฉลาดเหมือนเดิม หวังว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งขึ้น และเฉียบคมขึ้น คาดว่าจะเห็นพวกเขาปะทะญี่ปุ่นอีกครั้ง แต่ฉันมีความรู้สึกว่าทีมเกาหลี หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงของทีมครั้งนี้ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ไม่น่าพอใจ ซึ่งแตกต่างจากประเทศไทย จริงๆ อย่างไรก็ตาม ฉันเชื่อว่าพวกเขาจะบรรลุมาตรฐานอีกครั้ง พยายามทำต่อไป ความคิดเห็นถัดไปครับ ทีมไทยเล่นด้วยรอยยิ้มและความสุข แฟนผู้ชมนับถือมาก อ่อนน้อมถ่อมตนแบบไทยๆ ประทับใจมาก อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า ไทยมีการทำงานเป็นทีมที่ดี การโจมตีทางเทคนิคนั้นน่าทึ่งและประทับใจ การปิดกั้นกำแพงนั้นยอดเยี่ยมและแม่นยำ ทีมเกาหลีก็ไม่เลว พวกเขาดูแข็งแกร่ง แต่ยังไม่เก่งเท่าไทยแลนด์ อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า ทีมไทยคือทีมโปรดของผม เราสนับสนุนพวกเขาอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเคยแพ้หรือชนะ เราก็รักทีมงานทุกคน เรามีความสุขมาก ขอแสดงความนับถือจากอินโดนีเซีย ในส่วนสำหรับความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้มีดังนี้นะครับ ฉันแทบไม่เห็นคะแนนในช็อตเดียว และฉันไม่เห็นพื้นฐานทั้งหมดที่จำเป็นสำหรับวอลเลย์บอล นอกจากนี้ยังเป็นพื้นฐานในการตีที่ผิดพลาดเป้าหมายเป็นอย่างมาก ฉันเป็นผู้ที่ดูวอลเลย์บอลมาโดยตลอด ดูเหมือนจะเห็นได้ว่าความแม่นยำในการโยนของเซตเตอร์และทักษะพื้นฐานอื่นๆนับไม่ถ้วนยังขาดอยู่ ความคิดเห็นถัดไปครับ เมื่อฉันเห็นมันในเกมนี้ ฉันรู้สึกอับอายที่ไม่สามารถทนได้ ฉันคิดว่าผู้หญิงเกาหลีไม่ควรไปแข่งระดับนานาชาติในอนาคต เมื่อมันยังไม่พร้อม พวกคุณเล่นถึงเก้าเกม มันควรจะมีความแตกต่างกัน แต่ทุกๆเกมก็เหมือนเดิม ฉันรู้สึกผิดหวังจริงๆ นอนไม่หลับเลย ความคิดเห็นถัดไปครับ ฉันตั้งตารอคอยครั้งนี้ แต่ทีมของฉันก็พ่ายแพ้ ทีมของเราไม่เร็ว และไม่มีการโจมตีอย่างชาญฉลาด ยังขาดทางเทคนิค แต่ในอดีตทีมเกาหลีมีการเล่นเป็นทีมที่บ้าบิน เป็นทีมที่พวกเขาอยากจะเอาชนะ แม้ว่าทักษะและส่วนสูงของพวกเขาจะไม่ดีนัก แต่ฉันก็ไม่เห็นเหมือนกันในเกมนี้ การแข่งขันระดับนานาชาติด้วยความสูงและความแข็งแกร่งนั้นเป็นเรื่องยาก แต่หากต้องการชนะวอลเลย์บอล อยากให้อาจารย์สอนวอลเลย์บอล ศึกษาเทคนิควอลเลย์บอลให้เหมาะสมกับทีมของเรา อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า มันน่าใจหายมากเมื่อจบสกอร์ที่ สามศูนย์ ฉันเห็นแล้วว่ามันจะจบทั้งสามเซตตั้งแต่เซตแรก การได้แต้มหนึ่งมันยาก แล้วก็ให้แต้มไทยเปล่าๆง่ายๆ ประเทศไทยมีวิธีการโจมตีที่หลากหลายมาก และการโจมตีของเราคือง่ายมาก เป็นเพียงการโจมตีที่ฝ่ายตรงข้ามจะสังเกตเห็นได้ทันที จึงถูกบล็อกทั้งหมด ในทางกลับกัน ในประเทศไทยไม่สามารถคาดเดาได้ว่าผู้เล่นคนใดจะโจมตี เมื่อเราถูกโจมตีก็หมดหนทาง การโจมตีของเราซ้ำซากจำเจเกินไป และความคิดเห็นสุดท้ายครับ มันเป็นเกมที่แพ้เก้าครั้งติด ทีมเรายังเป็นผู้เล่นอายุน้อย ดังนั้นกรุณารอการเติบโต พวกเขายังอยู่ในวัยรุ่น แต่โดยเฉลี่ยผู้เล่นไทยอายุน้อยกว่าผู้เล่นเกาหลี แต่ความแตกต่างของทักษะมีมากกว่าของเราสองเท่า ผู้เล่นซีเนียร์ในสนามทั้งหมดที่มีประสบการณ์ระดับชาติในฐานะผู้เล่น คุณต้องสะสมประสบการณ์อีกมากแค่ไหน ถึงจะสู้ไทยได้ และสุดท้ายนี้สาวไทยจะพบกับทีมชาติโดมินิกันในเย็นวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ขอให้สาวไทยสู้ๆและเก็บสามแต้มให้ได้นะครับ ยังเป็นกำลังใจให้เสมอครับ